สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกท่านนะครับ นะหลังจากที่ผม หายไป หลายวันนะครับหลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมา ก็มีธุระนิดหน่อยนะครับช่วงนี้ <coughs> ก็เป็น คิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงทุกคนก็เลย วันนี้ก็เลยมาทำคลิปนะครับ พูดคุยกันนะ อันนี้ เป็นคลิปนะครับของ รูปหล่อนะครับ รูปหล่อเป็นจัดว่าเป็นรูปสุดท้ายนะครับของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธเนื้อนวะ อันนั้นเป็นเป็นรูปหล่อรุ่นสุดท้ายของท่านนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะ อันนี้เป็น รุ่น โภคทรัพย์นะครับ รุ่นโภคทรัพย์ อันนี้เป็นรูปหล่อนะรูปหล่อเนื้อนวะ แล้วก็ตรงฐานนี้จะหุ้ม ทองแดงนะครับ สร้างก็อันนี้จำนวนการสร้างผมไม่แน่ใจเลยนะรุ่นนี้นะเพราะว่าค่อนข้างที่จะหายาก ไอ้น่าจะสร้างตาม เขาเรียกว่าจำนวนการจองเนาะของลูกศิษย์ เป็นรุ่นที่ <coughs> ผม มองว่าเหมือนท่านตอนที่ท่านอายุมากแล้วนะครับเหมือนท่านที่สุดนะ ใบหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะ พยายามหารูปถ้ามีเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมเนาะว่าตอนหลวงพ่ออายุมากนะหน้าตาจะเป็นคล้ายๆกับ เหมือนรูปหล่อเนี่ยเหมือนมากนะครับ แล้วองค์นี้เนี่ย โค้ดเลขเจ็ดนะครับ นัมเบอร์จะเป็นเลขเจ็ดนะ องค์นี้ อันนี้เป็น บลนะวัดบ้านไร่แล้วก็จะเป็นโค้ดนะ รายละเอียด <coughs> ไม่ค่อยมีมากนะครับเป็นพระยุคใหม่ ที่ เอาพูดง่ายๆคือศิลปะในการแกะอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะ เขา การแกะเขามันจะไม่ค่อยทิ้งร่องรอยเหมือนพระยุคก่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ชมรายละเอียดเนาะ นะครับ ขออนุญาตปรับกล้องครับ นี่นะครับ รายละเอียด ก็ประมาณนี้เดี๋ยวปรับแสงไฟนิดนึงนะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใบหน้า ใบหน้าหลวงพ่อ ตาม ริ้วจีวรอะไรพวกนี้นะครับตามเส้นเอ็น คือถือว่าโอเคนะ นะครับถือว่าโอเคเลย ดูนะครับ แต่ว่ามันเป็นร่องรอยของการ ผมว่าน่าจะเป็นเครื่องอะนะครับแต่ตอนแต่งพิมพ์นี้อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆแต่ดูร่องรอยแล้วมัน ไม่ค่อยคมเลยครับ เหมือนการแกะ บนเหรียญ นี่น่าจะเนี่ยครับเป็นร่องรอยเป็นเส้นๆแต่ ยังไงก็คือเอกลักษณ์ของของพระที่มัน เป็นพระแท้เนาะก็ ลองดูนะครับแล้วก็จำไว้อีกหน่อยไม่แน่ใจนะอาจจะมีของเก๊ก็ได้ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่ท่าน รับรู้ทันท่านรับรู้ด้วยแล้วก็ปลุกเสก คือลูกศิษย์ของท่านปลุกเสกในโบสถ์นะครับ ในโบสถ์ ที่วัดบ้านไร่นะ ทีนี้เดี๋ยวให้ชม ใต้ฐาน อันนี้เป็นเลขเจ็ดนะครับเป็นนัมเบอร์ที่องค์ที่เจ็ด แล้วก็ยันนะ นี่เป็นโค้ดวบล ก็คือน่าจะย่อมาจากคำว่าวัดบ้านไร่นะครับ ตรงนี้ รุ่นนี้สวยนะผมมองนะครับผมมองว่าสวย สวยทีเดียวเลย ทุกอย่างสมส่วนนะครับทุกอย่างสมส่วน ไม่ว่าจะเป็นเส้นเป็นริ้วจีวร พระยุคใหม่ส่วนมากไอ้ส่วนมากเนี่ยจะทิ้งไอ้ อ่ารอยของประกบนะครับแม่พิมพ์เนาะ ตรงตรงไอ้ด้านข้าง ขององค์พระนะครับ ถ้ายุคใหม่ยุคหลังๆเนี่ยจะมีให้เห็นทุกองค์ นอกจากไอ้จะเป็นหล่อโบราณ <coughs> นะครับ เป็นหล่อโบราณเหมือนที่ผมเอาให้ชมนะครับอันนั้นจะไม่ทิ้งร่องรอย เพราะว่า เขาน่าจะ เข้าพิมพ์ทีละองค์นะครับ ปั้นหุ่นเทียนแล้วก็เข้าเข้าไอเขาเรียกว่าหุ้มอ่ะหุ้มดินทีละองค์นะครับ คือไม่ได้เข้าแว็กแล้วก็กดเป็นแม่พิมพ์ออกมาทีละองค์แล้วก็ คือเขาไม่ได้ใช้พิมพ์ประกบอะครับ คือเหมือนเขาปั้นแต่งทีละองค์อะ ลองลองเดี๋ยวผม จะคือ จะเอาลิงก์แปะไว้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับเป็นรูปหล่อของ หลวงปู่ทวดปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะถ้าผมจำไม่ผิด องค์นั้น ที่ออกวัดคิมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์แปะไว้ อันนั้นจะไม่ทิ้งปรากฏ ร่องของ แม่พิมพ์ ที่เป็นเส้นอยู่ด้านข้างนี้ครับคือจะไม่ปรากฏ เพราะว่าเขาใช้วิธีหล่อแบบโบราณนะครับ เนาะโอเคครับ อันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้ทุกอย่างเรียบร้อย มือนิ้วมือนะครับ นิ้วมือนิ้วเท้าตัวหนังสือ ร่องรอยของลายกระหนกนะครับด้านข้างนะของ ฐานพระนะแล้วก็นี่ก็จะเป็น มหาโภคทรัพย์นะครับ นะ ก็โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมก็คงจะมีเท่านี้นะแต่ว่าพระหลวงพ่อคุณนี่ต้องบอกก่อนว่า เป็นพระที่เก่งแล้วก็ ประสบการณ์เยอะนะครับ <coughs> เป็นพระเก่งประสบการณ์เยอะ คืออุปมาไม่ได้เทียบแบบยกตนเทียมท่านอะไรประมาณนั้นไม่ไม่ได้มีเจตนานะครับ อย่างหลวงปู่ทวดอะ ประสบการณ์ก็เยอะนะครับหลวงพ่อคุณบารมีท่านก็เยอะ คือวัตถุมงคลของแต่ละรุ่นของท่านเนี่ย มีประสบการณ์ทั้งนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องว่าเป็นรุ่นแรกหรือว่ารุ่นที่เขาเล่นกันนะครับทุกคนนะ สำหรับ อันนี้ก็เลือกเอาเนาะใครที่ชอบ แบบไหนอะไรยังไงก็เลือกเอาตามใจชอบเพราะว่ามีหลากหลายรุ่นให้เราเลือกนะครับ ความชอบของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะปิดคลิปแล้วครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมหน่อย เนาะกดติดตามกันไว้ เผื่อคลิปหน้านี่จะได้ไม่ต้องพลาดนะครับหากว่ามีอะไรที่ เป็นความรู้ดีๆแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับนำเสนอกัน ก็เดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใน อี พี ต่อไป นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป ของทางเรานะครับ ของช่องนาลือชานะ โอเคครับผม ยังไงก็ต้องกลับลากันไปแล้วครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมสวัสดีครับ